วันนี้เราจะไปไหนกันไปกินข้าว ได้ไปไหม
ไป
โอเค โอเค ที่ไหน ตลาดน้อย ได้ พี่เหมือนจะเป็นลมเลย
ไปไปนั่งก่อนไหม
เฮ้ยเป็นยัง
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้ป่วยที่เป็นฮีทสโตรก หนึ่ง กันคนที่ห้อมล้อมผู้ป่วยออก เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก สอง เคลื่อนย้ายคนที่เป็นลมไปที่อากาศถ่ายเทสะดวก หรือที่ร่ม สาม จัดท่านอนศีรษะราบและหาของรองปลายเท้า สี่ หาน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องเช็ดตามร่างกาย
เอาเป็นไร
เลือดกำเดาออกว่ะ
ไปเข้าร่มก่อนไหม ต้องเงยหน้าขึ้น ให้มันหยุดไหล
เฮ้ยคุณไม่ใช่นะ มันต้องก้มหน้า ไม่งั้นเขาอาจจะสำลักเลือดได้นะ ต้องถ่ายสู้
ครับครับ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้ป่วยเลือดกำเดาไหล หนึ่ง จัดท่านั่งในลักษณะตัวตรงและก้มศีรษะเล็กน้อย สอง หากเลือดกำเดายังไม่หยุดไหล สามารถใช้นิ้วบีบที่ปลายจมูก เป็นเวลา สิบ นาที และให้หายใจออกทางปาก สาม ให้ผู้ป่วยอมน้ำแข็งไว้ในปาก หรืออาจใช้เจลประคบเย็นประคบที่ปลายจมูก สี่ หลังจากเลือดกำเดาหยุดไหลแล้ว ให้ผู้ป่วยล้างจมูกด้วยน้ำอุ่น และนอนราบ พักผ่อนให้เพียงพอ
เฮ้ยลมชักออกแล้วนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไอ้พลิกตัวก่อน เดี๋ยวเขาถอดเขาถอดเฮ้ยเพื่อนโทรหาไอ้นั่นหนี
ไปไปไปโทรหากู้ภัยก่อน
อย่าเพิ่งเข้ามุมครับ อย่าเพิ่งเข้ามุมครับอย่าเพิ่งเข้ามุมเดี๋ยวหายใจไม่ออกครับ อยู่ข้างนอกก่อนอยู่ข้างนอกก่อน
โรงกู้ภัยใช่ไหมครับ เออตอนนี้มีคนชักครับ เอออยู่ตรงศาลาแปดเหลี่ยมมมสเลยครับ ครับครับรีบมา
วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเกิดอาการชัก นำผู้ป่วยนอนราบบนพื้นและตะแคงข้างผู้ป่วยเพื่อกันอาการสำลัก ปลดเสื้อผ้าผู้ป่วยออกเพื่อทำให้อากาศถ่ายเท หลังจากนั้นโทรแจ้งรถโรงพยาบาล หนึ่งหกหกเก้า
ข้อห้ามทำเมื่อเกิดอาการชัก หนึ่ง กันคนที่มุงออกไป สอง ไม่เอาสิ่งของงัดปาก สาม หลีกเลี่ยงอาการแรงต้านผู้ป่วย